สวัสดีครับ
ซื้อยาให้ตาไทย
นี่ ชุดใหม่พี่อายซื้อมาฝาก ฝน ก็มาแต่ว่าได้ชุดใหม่
ผู้บ่าวผู้บ่าวสำน้อย
อื
เป็นบ่าวสำน้อย
ชุดใหม่พี่อายซื้อมาฝากน้องชามินครับพี่น้องครับนี่ ฝน อุ้ยท่าทางขนาดได้เลยใส่ชุดใหม่มาเนี่ย พี่ชามิน ชามินเอ้ย ชามิน ฝนอาบน้ำพึ่งแล้วเฮ้ย
มันเขียวปะ
ชามิน นี่ตาแป๋วตาแป๋วแป๋ว อี อี เอ้ยตาเอ้ยตา ส่วนกางเกงเวน ชุดพี่อายซื้อมาฝากครับนี่ <laughs> กางเกงไม่รวมเนี่ย หืม
ก็ใส่จังซี่ล่ะบ่ได้สิไปใส่หัดจริงเนาะ
เออ ชามิน ชามินยิ้มมันหวานหน่อยลูกยิ้มมันหวาน ยิ้มยิ้มยิ้ม
อืมอืมอืม อืมอืม
ยิ้มมันหวานหน่อย
โดยเปล่าอัน
ตาดำมาแล้ว ตาก็แป๋วเถอะ อื่นฟอน
ใส่ตัวนี้ก็เป็นเก่าเนี่ย
ชี้สวยไหม ชุดใหม่พี่อายซื้อมาฝาก โบกมือแน่โบกมือแน่ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เออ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  เออเออเออ
ยกนิ้วกันยังวะฉันบอกเลขวะ
เออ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 อืมอืมอืม
เด็กสิบเอ็ดวัน เด็กสิบเอ็ดวัน อี
อืมอืม อืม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 